สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดไตรมิตรนะครับ ซึ่งก็เป็นวัดอีกวัดหนึ่งที่มีความน่าสนใจมากๆนะครับ นั่นก็คือมีหลวงพ่อทองคำนะครับ ทุกคนเห็นสิ่งนี้ไหม และนี่คือเอ่อนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ ที่เป็นฝรั่งทั้งนั้นเลยนะทุกคนที่จะขึ้นไปชมนะครับ พระพุทธรูปทองคำอยู่ด้านบนนะ และนี่ก็เป็นพระพุทธรูปมีน้ำหนักที่ ห้า ตันนะครับ ห้าจุดห้า ตันเลยนะทุกคน ถ้าคิดเป็นมูลค่าเงินทุกวันนี้ก็มหาศาลนะ หลั่งไหลกันมาไม่หยุดบอกเลยนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวเนี่ยค่าเข้านะครับ น่าจะคนละ สองร้อย บาทนะครับ หรือหรือ สามร้อย บาทไม่แน่ใจนะครับ อยู่ตรงนั้นนะครับ ก็คือว้าว สุดยอด ปังมากๆทุกคนนะครับ สวยงามนะ เหลืองทองอร่ามนะครับ ด้านบนแล้วเดี๋ยวจะพาทุกคนขึ้นไปชมวิวอยู่ด้านบนนะครับ ว้าว และนี่คือภาพบรรยากาศนักท่องเที่ยวนะ มาเยือนสถานที่แห่งนี้บอกได้เลยว่าปังทุกที่ทุกจุดนะครับ ของประเทศไทยนะครับ ณ ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเข้าสู่ช่วงการท่องเที่ยวนะ ทุกคนจะสังเกตเห็นว่ามีลมพัดเย็นสบายมากๆนะครับ ต่างชาติมาเห็นเนี่ยเขาอึ้งเขาทึ่งกับสิ่งที่เขาแบบพบเจอมากๆนะครับ ว้าว โอ้ สวยงามมากๆ อ่า ว้าว และต้องบอกนะครับว่าสถานที่ตรงนี้เนี่ยก็เป็นสถานที่ยอดฮิตของใครหลายๆคนนะครับ เนื่องจากว่าใกล้จุดสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไชน่าทาวน์นะครับ หรือว่าเยาวราชนะครับ แล้วก็จะเป็นชุมชนตลาดน้อยนะครับ แล้วก็จะเอ่อเป็นอีกจุดหนึ่งก็คือสถานีหัวลำโพงนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ต้องบอกได้เลยว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติล้นหลามนะครับ แล้วก็มาแบบนี้เรื่อยๆนะ ซึ่งเรียกได้ว่าหลวงพ่อทองคำเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดึงดูดดึงดูดนักท่องเที่ยวมาเรื่อยๆนะครับ อ่า ซึ่งก่อนหน้านี้นะ พระพุทธรูปพระปรางทองคำเนี่ยนะครับ ก็ผมไม่แน่ใจว่าอยู่ที่สุโขทัยหรือว่าพิษณุโลกนะ อันนี้ต้องขออภัยจริงๆนะทุกคนที่แบบมีการเคลื่อนย้ายมาก่อนหน้านี้นะครับ ก็ อ่า ก่อนหน้านี้ก็มีการแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ เอาปูนโอบล้อมเอาไว้นะครับ พระปรางพุทธรูป ทีนี้มันก็มีการกระเทาะ หรือว่ามันแตกออกก็เลยแบบสามารถเห็น อ่า ทองคำนะครับ อยู่ด้านในนะ นี่ โอ้ สุดยอด และเนี่ยก็คือแบบทางยางขึ้นนะทุกคน ดูนะครับ เขาตกแต่งสวยงามมากลวดลายนะครับ ว้าว แล้วก็วัดนี้นะทุกคนสังเกตดูว่าจะมีการตกแต่งเป็นหินอ่อนทั้งหมดเลยนะ เป็นหินอ่อนทั้งหมดเลยนะ นะครับ นี่ สำหรับเดี๋ยวจะมีดราม่านะครับว่าเออแล้วชาตรีเข้าไปได้จ่ายตังค์ไหมนะครับแค่แสดงบัตร ทำงานของเราให้เจ้าหน้าที่ดูเขาก็โอเคเข้าไปได้นะครับอย่างเช่นวัดโพเนี่ยก็เข้าไปได้ นะครับแล้วก็วัดอรุณก็เข้าไปได้นะครับแสดงบัตรทำงาน นะก็ไม่ได้เสียตังค์เนาะ แต่สำหรับนักท่องเที่ยวก็สองร้อย สามร้อยนะครับ ไม่แน่ใจนะจุดนั้นเป็นจุดซื้อตั๋วนะทุกคนโอเคดูทุกคนวิวทิวทัศน์ด้านบนเนี่ยคือลมพัดเย็นดีมากๆนะครับในส่วนของรั้วเนี่ยเขาก็มีการทาสีใหม่นะ ทำใหม่อย่างสวยงามนะครับ ว้าว และนี่คือความเป็นไปเป็นมานะครับ อ่าระหว่างการเคลื่อนยงเคลื่อนย้ายนะครับ เนี่ยทุกคนเห็นไหม นิทรรศการนะครับพระพุทธรูป มหาสุวรรณ ปฏิมากรนะครับหลวงพ่อทองคำมหัศจรรย์การสร้างการอำพรางและการปรากฏองค์พระพุทธรูปทองคำใหญ่ที่สุดในโลก นี่คือพระพุทธรูปที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ นี่คือข้อมูลนะครับถ้าเกิดว่าอยากจะรู้เบื้องลึกเบื้องหลังหรือลึกๆกว่านั้นนะครับก็สามารถที่จะ ไปหาในเน็ตได้นะทุกคนเอาจริงๆเออ อ่าเดี๋ยวก่อนที่จะขึ้นไปดูด้านบนนะผมจะพาทุกคนเดินดู บริเวณโดยรอบนะและนี่คือ การปั้นงานอย่างละเอียดมาก ดูทุกคน ละเอียดนะครับดูมีมนต์ขลัง นะครับแล้วก็เหมือนบอกเล่าเรื่องราวต่างๆนานาได้อย่างดีเยี่ยม นะครับ เนี่ยเป็นช้างนะครับ สวยงามมาก นะ ไปเดี๋ยวจะพาทุกคนขึ้นไปด้านบนนะครับ โอ้ เอาจริงนะผมไม่ได้มาที่นี่เนี่ย หลายปีแล้วทุกคน นะครับน่าจะปีสองปีได้นะที่เหมือนที่ว่าขึ้นมาด้านบนนะนะ นะครับสำหรับขึ้นมาด้านบนนะครับก็จะมีเป็นจุดถอดรองเท้านะครับตรงนี้ก็จะมีระฆังยักษ์ นะสวยงามมาก สำหรับคนไหนที่อยากจะมา ดูนะครับหลวงพ่อทองคำนะครับทองคำจริงๆนะทุกคน ก็สามารถเดินทางมาที่รถไฟฟ้า มาลงที่หัวลำโพงก็ได้นะครับมาลงที่สถานีวัดมังกรก็ได้แต่ก็จะไกลหน่อยนะเออ นะ ว้าว คนเยอะเมื่อกี้ทุกคนจะเห็นว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยเขาเดิน ขึ้นมานะตอนที่ผมเปิดคลิปนะคนเยอะจริงๆอ่ะ ไป ผมต้องไปถอดรองเท้าก่อนฝั่งด้านโน้น นะครับ สวยจริง โอ้ และนี่คือทางเดินเข้านะครับ เขาก็จะเอาไม้แบบมาวางกันลื่นนะทุกคน โอ้ อลังการสวยงามนะครับ ต่างชาติเนี่ยผมคิดว่าเขาก็คงอึ้งแหละนะครับ ที่แบบได้มาเห็นสถานที่ตรงนี้นะ ว้าว สุดยอด ด้านในเนี่ย เข้าไปเขาห้ามถ่ายนะทุกคนเห็นไหม เออ ก็จะมองดูด้านนอกได้แค่นั้นเลยนะครับ และนี่ก็คือเป็นภาพนักท่องเที่ยวนะครับ เดินออกมาจาก เอ่อ ด้านในนะครับ โอ้โห สุดตระหง่าสวยงามอลังการนะครับ ในข้อห้ามนะก็จะมีห้ามนุ่งสั้นห่มสั้นนะครับ ห้ามสูบบุหรี่ ห้าม อ่า ไม้เซลฟี่ ห้ามบันทึกวิดีโอนะครับ หมายถึงว่าอยู่ด้านในนะ ข้างในนะทุกคน เออ แต่ว่าถ่ายรูปได้นะ เออ เดี๋ยวผมจะถ่ายภาพขึ้นให้พี่ๆทุกคนดูนะ ห้ามสัมผัส ห้ามแตะ ห้ามจับอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็นั่นแหละนะทุกคน เข้าไปด้านในผมก็เออถ่ายรูปได้นะครับ แต่ว่าห้ามถ่ายวิดีโอนะครับ โอเค เดี๋ยวจะพาทุกคนเดินมาดูฝั่งด้านหลังนะครับ อ่า ฝั่งด้านหลังของ อ่า วัดไตรมิตรนะครับ นี่ ตรงนี้เลยนะครับ ก็คือถนนเยาวราชนั่นเอง หรือว่าไชน่าทาวน์นะทุกคน เนี่ย เห็นไหม เนี่ย และตรงนี้ก็คือซุ้มประตูนะครับ เฉลิมพระเกียรตินะ อยู่ไม่ไกลนะครับ สำหรับสถานที่ตรงนี้ถ้าใครอยากจะมาเที่ยวก็สามารถมาได้ และตรงนี้เนี่ยก็ยังมีร้านกาแฟแล้วก็มีห้องน้ำไว้คอยบริการนะครับ สำหรับนักท่องเที่ยวแล้วก็คนที่มาเที่ยวสถานที่แห่งนี้นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยเนี่ยมีเยอะมากๆ และที่สำคัญนะครับ เอ่อ เนี่ยก็เป็นสถานที่แบบระดับโลกนะ เออ เอาจริงๆนะครับ สำหรับหลวงพ่อทองคำนะก็เป็น เอ่อ ก็มีแห่งเดียวในโลกอะนะครับ มีประเทศไทยประเทศเดียวที่มีแล้วครับ ที่เป็นพระปราง เอ่อ พระพุทธรูปอะนะ แล้วก็มีน้ำหนัก ห้าพันห้าร้อย กิโลนะ ทุกคนลองไปคิดดูนะว่า ทองคำบาทหนึ่งตอนนี้มันประมาณ หกหมื่น บาทอะนะครับ หนึ่งกิโลอะมันจะมีกี่กรัมนะครับ อ่า หนึ่งบาทน่าจะประมาณสัก สิบห้า กรัมไหมทุกคน อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ นะครับ เออ นะครับ แล้วหนึ่งกิโลอะมันจะมีกี่บาทนะครับ โอ้ก็แบบผมคิดว่ามูลค่าทองของปัจจุบันนี้เนี่ยน่าจะมหาศาลนะทุกคนถ้าพี่ๆท่านไหนพอมีความรู้เกี่ยวกับน้ำหนักทองนะครับถ้าคิดเป็นเงินปัจจุบันนี้เนี่ยมันจะมีราคาเท่าไหร่นะก็อย่าลืมแบบคอมเมนต์บอกมาด้วยนะครับโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาพี่ๆทุกคนไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย